ถนนเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญ เพราะถนนเปรียบดังเส้นทางที่จะนำพาเราไปสู่จุดของการสะสมบุญ ฉะนั้นหากไร้ซึ่งถนนหนทาง ก็จะทำให้การสะสมบุญของเรานั้นยากลำบากขึ้นหรือช้าลง ซึ่งขณะนี้ เส้นทางบุญสู่ที่พักสงฆ์หลวงปู่สวง คลองบ้านประกาศ อำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการ กำลังประสบปัญหาจากการทรุดตัวของดิน ทำให้ถนนทรุดและแตก ไม่สามารถเดินทางเข้าสู่ที่พักสงฆ์ได้ จึงทำให้ญาติโยมที่ต้องการมาทำบุญไม่สามารถเดินทางเข้าไปทำบุญได้ ยิ่งตอนนี้ ยิ่งใกล้วันสงกรานต์ ซึ่งทางที่พักสงฆ์หลวงปู่สวงคลองบ้านระกาศ จะมีการจัดทอดผ้าป่าขึ้นในวันนั้น หากถนนยังชำรุด เราก็จะไม่สามารถใช้ในการเดินทางเข้าออกได้ นับเป็นอุปสรรคสำคัญสำหรับญาติโยมในการจะเข้ามาร่วมบุญ
นี่เด้อบริเวณ ที่ดินมันทรุดพังตัวลงนะเป็นแนวทางถนนทางเข้าที่พักสงฆ์หลวงปู่สวงคลองบ้านอากาศนะทรุดตัวพังทำให้ทางเข้าของสำนักยากนะตอนนี้ก็พระอาจารย์สิงห์กำลังเร่งระดมหางบประมาณ เพราะว่าถนนนี้ก็ต้องทำเองตลอดนะก็ทรุดตัวพังลงเยอะมาก จึงขอฝากลูกหลานญาติโยมท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ท่านใดที่มีจิตศรัทธาที่อยากจะบริจาคลูกรังหินผุเพื่อมาทำถนนซ่อมแซมถนนที่ชำรุดเสียหายนะซึ่งพังลงจากการดูดน้ำซึ่งที่ข้างเคียงถนนนั้นเจ้าของเขาขุดดินไปลึก แล้วก็พอดูดน้ำแห้งออกไปถนนก็เกิดถนนก็สไลด์ตัวลงนะฉะนั้นก็อันนี้เป็นครั้งที่สองแล้วนะเป็นครั้งที่สองซึ่งเขาดูดน้ำออกไปนะมันลึกบริเวณบ่อนี้มันลึกก็เลยทำให้ถนนเกิดทรุดตัวพังลงแล้วก็จึงจำเป็นที่จะต้องซ่อมถนนไม่งั้นคนที่จะเข้ามาที่สำนักก็คงจะยากลำบาก เจริญพรญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้พระอาจารย์สิงห์ฐานิสโรแห่งที่พักสงฆ์หลวงปู่สวงคลองบ้านระกาศอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ มาขออนุโมทนาแจ้งประชาสัมพันธ์ลูกหลานญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเรื่องด้วยทางเข้าที่พักสงฆ์หลวงปู่สวงคลองบ้านระกาศถนนทางเข้าเกิดชำรุดทรุดตัวพังลง ฉะนั้น จึงทำให้การเดินทางเข้ามาที่พักสงฆ์หลวงปู่สวงนั้นเป็นไปด้วยความยากลำบากเพราะเหลือช่องทางเพียงไม่ถึงครึ่งทางดีทำให้การเดินทางที่จะเข้ามานั้นเสี่ยงอันตราย อยากให้ญาติโยมดูถนนที่มันทรุดตัวพังลงนี่มันเป็นช่วงถนนที่พังดังนั้นก็ขอฝากลูกหลานญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย ว่าบริเวณตรงถนนนี้เด้อทางด้านทางนี้บริเวณทางนี้มันทรุดตัวพังลงนะพังลงบริเวณนี้พังลงนะก็จึงขอฝากแจ้งประชาสัมพันธ์ลูกหลานญาติโยมท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ท่านใดที่มีจิตศรัทธาที่อยากจะร่วมเป็นเจ้าภาพทอดพระป่าสามัคคีเพื่อทำการซ่อมนะทำการซ่อมอาถนนทางเข้าสำนักซึ่งต้องใช้งบประมาณมากพอสมควรที่จะสั่งลูกรังมาเพราะว่ามันทรุดตัวพังลงไปในบ่อข้างๆของถนนยาวตลอดแนวนี้นะก็เสี่ยงต่ออันตรายดินทรุดตัวพังลงเยอะมากดังนั้นก็ขอฝากเจริญพรแจ้งประชาสัมพันธ์ลูกหลานญาติโยมท่านใดที่มีจิตศรัทธาที่อยากจะร่วมเป็นเจ้าภาพทอดพระป่าสามัคคีเพื่อซ่อมแซมถนนทางเข้าที่จะเข้ามากราบไหว้รูปหล่อหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินหลวงปู่หมุนทิตาสีโลณที่พักสงฆ์หลวงปู่สวงคลองบ้านอากาศก็ขอเจริญพรนะในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้นะจึงมีความจำเป็นเร่งด่วนที่เราดำเนินการในการทอดพระป่าฉะนั้นลูกหลานญาติโยมท่านใดที่มีศรัทธาที่อยากจะร่วมเป็นเจ้าภาพทอดพระป่าสามัคคีเพื่อซ่อมถนนทางเข้าให้ผู้คนได้สัญจรเข้ามาง่ายมากราบไหว้หลวงปู่สวงได้ก็ขอเจริญพรวันนี้พระอาจารย์สิงห์ก็ถือโอกาสนะถือโอกาสมาแจ้งประชาสัมพันธ์ให้ลูกหลานญาติโยมทุกๆท่านได้ทราบแล้วก็ขอฝากบอกบุญท่านใดที่มีจิตศรัทธาที่อยากจะร่วมในการซ่อมถนนด้วยการเป็นเจ้าภาพทอดพระป่าพระอาจารย์สิงห์ได้จัดทอดพระป่าเป็นการเร่งด่วนเพื่อที่จะซื้อลูกรังมาถมทำถนนซ่อมแซมถนนทางเข้าให้สำเร็จโดยเร็วเพื่อที่จะได้เปิดตอนนี้ที่พักสงฆ์ในแห่งนี้ยังปิดอยู่ยังปิดเพราะว่าทำให้รถลาที่เข้ามาไม่สะดวกแล้วก็อันตรายคือดินมันจะทรุดตัวถ้าเกิดฝนตกลงมาอีกก็จะพังลงไปอีกนี่เป็นรอยแยกแตกออกเยอะนะเนี่ยเป็นรอยแยกแตกออกแล้วก็ทรุดตัวพังเนื่องจากเพราะว่าที่ตรงบ่อข้างๆมันลึกมากดินก็สไลด์พังลงไปเพราะว่าเขาดูดน้ำออกไปแห้งนะและประกอบกับถนนเส้นนี้เป็นถนนส่วนบุคคลถนนส่วนบุคคลที่ เจ้าของเขาเซ็นภาวะที่ยอมให้ทางวัดเข้าแต่ว่าไม่ได้ยกเป็นสาธารณะฉะนั้นเลย ทุกครั้งที่ทำก็พระอาจารย์ก็เป็นคนทำถนนเข้ามานะฉะนั้นก็อยากให้ดูว่ามันเป็นพังมันทรุดเป็นจำนวนมากก็ขอฝากแจ้งประชาสัมพันธ์ลูกหลานญาติโยมให้ทราบแล้วก็ขอเชิญเจริญพรมาร่วมด้วยช่วยกันในการซ่อมถนนในครั้งนี้ดังนั้นพระอาจารย์สิงห์ก็ขอฝากลูกหลานญาติโยมท่านใดที่มีจิตศรัทธาที่อยากจะร่วม ซ่อมถนนก็ขอสามารถแจ้งว่าความประสงค์มาที่ เบอร์พระอาจารย์สิงห์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม แปด เจ็ด หรือโอนร่วมบุญทอดพระป่าสามัคคีซ่อมถนนก็ที่ธนาคารกสิกรไทย เลขบัญชีก็คือ หนึ่ง ศูนย์ ห้า ขีด หนึ่ง ขีด หก ห้า ศูนย์ สอง สี่ ขีด สาม พระสิงห์ทองนะฉะนั้นก็ขอฝากลูกหลานญาติโยมไว้ด้วย นะที่ในการทำถนนซ่อมถนนอานิสงส์ของการทำถนนคือไม่อับจนหนทางลูกหลานญาติโยมท่านใดที่จะเข้ามากราบไหว้มาสร้างบุญสร้างกุศลก็จะได้พลานิสงส์ตลอดไปอาจารย์สิงห์ก็ขอฝากเจริญพรไว้ในโอกาสนี้
พระอาจารย์สิงห์ฐานิสโร ขอบอกบุญญาติโยมผู้มีจิตศรัทธา ขอได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพทอดพระป่าสามัคคีออนไลน์ ซึ่งเป็นบุญเร่งด่วน เพื่อสมทบทุนซ่อมแซมถนนที่ชำรุดทรุดตัวลงได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ก่อน เพื่อใช้จ่ายในค่าถมหินผุในเบื้องต้น และจะรวบรวมเงินทั้งหมดที่ได้ ไปจัดซื้อหินมาซ่อมแซมถนน เพื่อเสร็จให้ทันงานพิธีสรงน้ำหลวงปู่สวงในวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การทำบุญในครั้งนี้ เปรียบดังเป็นสะพานมนุษย์ นำพาทุกท่านไปสู่บุญอันยิ่งใหญ่ ที่จะส่งผลให้ทุกท่าน ทำมาค้าคล่อง เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย ไม่เกิดอุปสรรคใดๆมาขัดขวาง บรรดาเหล่าลูกศิษย์ ยังอุทิศตนเองให้เป็นสะพานบุญ เพื่อให้พระคุณเจ้า ได้เดินโดยที่เท้าไม่แตะพื้น เหมือนเราร่วมสร้างทาง เพื่อให้เรา เข้าถึงพระคุณเจ้า